สวัสดีครับมัดจำไม่ต้องโอนจองไม่มีกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วกับ วีโก้ Smart Cab คันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo Smart Cab กระจกไฟฟ้านะครับระบบ Safety Lock กุญแจรีโมทนะครับคันนี้มาในราคาอยู่แค่ เท่าไหร่ เดี๋ยวฟังกันท้ายคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยสำหรับ Toyota วีโก้แชมป์ คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เน้นโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่าง แต่การันตีให้ได้ว่าช่วงล่างสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีผุไม่มีผ่อนแน่นอน มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆตรงไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขัดสีขัดเงาให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ได้ขัดสีขัดเงาอะไรต่างๆ ก็คือยังสภาพเดิมอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เน้นโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ตรงที่เก็บสีมา มีตรงนี้นะครับ ที่เจ้าของเดิมเขาเก็บมา ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดิมอยู่งานนะครับ เห็นไหมตรงที่มือจับประตูมันจะมีรอยสีเพี้ยนนิดนึงนะครับ ก็คือ ทำมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อยู่ในสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ก็กันชนหน้าหน้าเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยฝากระโปรงสีเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างสภาพสีเดิมนะครับ กระจกเดิมอะไรต่างๆเดิมนะครับ มีทำสีบ้างกันชนหน้านะครับ แล้วก็ประตู อันนี้ประตูเป็นเจ้าของเดิมเขาทำมานะครับ ไม่ใช่ผมนะนะครับ มันก็รอยรอยเพี้ยนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันจะเนียนกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ด้านท้ายนะครับ เราเป็นคนเก็บงานเองเห็นไหมครับ เนียนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้โทรหาได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ มาดูนะครับกันชนด้านหน้าเลยเริ่มต้นกันเลยไฟตาไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ไฟตาตัวหน้าเดิมกระจังหน้าตัวเดิมนะครับคันนี้ก็สภาพสวยๆ หมายเลขทะเบียน สี่ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ฝากระโปรงนะครับ สภาพของเดิมนะครับ มีอะไรต่างๆไหมน็อตฝาไม่ขยับนะครับ อะไรต่างๆเดิมนะครับ แก้มนะครับ แก้มซ้ายเดิมนะครับ กระจกโตโยต้าเดิมภาษีปี หกเก้า ต่อให้เรียบร้อยนะครับ หลังคาไม่ผุไม่เป็นไรสนิมนะนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า ด้านคงด้านข้างไม่มีริ้วรอยขูดขีดนะครับ ก็ถือว่าสภาพสีสันสวยงามนะครับ ด้านคงด้านข้างอะไรต่างๆ ก็สภาพโอเค ข้างในนะครับ เป็นโทนสีครีมนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ระบบ safety lock เหมือนกันนะครับ ระบบแอร์เล่นแฟลชไดรฟ์นะครับ อยู่อ่าตัวนี้ได้นะครับ ชาร์จวงชาร์จแบตอะไรได้หมดเลยนะครับกล่องคอนโซลกลางมีนะครับ เบาะเป็นสีหนัง อ่า สีครีมเท่านะครับ ไม่เปื้อนนะ เบาะแคบมีอะไรต่างๆ สภาพไม่เจาะลำโพงไม่ทำอะไรหลังคาสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับคันนี้ก็ไม่สามารถประตูด้านข้างนะครับ สภาพของเดิมนะ ไม่มีการแกะไม่มีการแงะนะครับ สภาพเดิมจริงแท้แน่นอน ทั้งสองข้างไหมทั้งสองข้างเลยนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ทั้งสองข้างสภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอน ไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ สภาพเดิมแท้นะครับ อันนี้คือเดิมจริง ๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับฝั่งทางด้านนี้มีการเก็บสีมาบ้างนะครับ มันสาดๆนิดนึงนะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายนะครับ มีเป็นโตโยต้านะครับกันชนด้านท้ายมีให้นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์เดี๋ยวผมลอกออกนะครับ เดี๋ยวไปขัดสีออก ตัวนี้เป็นสติกเกอร์เดี๋ยวผมขัดสีออกให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปขัดสีออกให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับโลโก้ไว้ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ท้ายเดิมนะครับ ฝาท้ายก็เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับ ท้ายนี่เดิมเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ไม่เป็นอะไรต่างๆ ไม่เป็นสนิมไม่มีผุเลยนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้ก็ขออภัยด้วย เอ อาร์ นะครับ อยู่ครบนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิม ไม่มีผุแน่นอนนะครับคันนี้การันตีได้สภาพท้ายของเดิมโรงงานด้านข้าง สภาพสีสันเดิมสวยงามนะครับ อันนี้ ฝั่งทางด้านนี้นะเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานเลย อันนี้สีเดิมนะครับ มีมีเฉพาะตรงนี้นะ ที่เก็บสีตรงประตูนี่นะครับ ตัวนี้นะเขาก็ทำมาเนียนอยู่นะ ดูระยะหนึ่งก็ถือว่าเนียน แต่ประตูด้านข้างเดิมนะครับน็อตเขาก็ไม่ขยับนะนะครับ ไม่มีรอยขันนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ยังไม่มีรอยขันอะไรต่างๆเลยก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะครับ เนี่ยอะไรต่างๆเดิมอยู่นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะ ก็ถามว่านี่โอเคอยู่นะครับ นี่ก็สภาพตัวด้านในนะครับ ประตูนะครับ ด้านข้างเดิมอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ลูกค้าก็ถือว่าโอ้นี่มีขันนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ ตรวจสอบดูให้นะครับฝาประตูด้านข้างนี่ของเดิมนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ก็ เป็นเดิมนะ ยังของเดิมโรงงานเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ ด้านในด้านข้างนะครับ โอเคนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีการชนด้านข้างมาหนักนะ นะครับ อาจจะมี รอยเบียดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขาทำสีมานะครับ ประตูก็เป็นเดิมนะครับ อันนี้เดิมอยู่นะซิลิโคนที่เข้าเดิมนะครับ เดิมเดิมแก้มไม่มีอะไรต่างๆนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันกิโลไม่การันตีเลขไมล์เพราะคันนี้ คนเราคือคนที่สามนะครับ เราเป็นคนที่สามนะครับสามมือนะครับคันนี้ ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับ ผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ safety lock มีนะครับ ชั้นวางแก้วมีอะไรต่างๆนะครับเบาะปรับเอนได้นะครับ ไม่มีหักไม่ชำรุดนะครับร่องรอยตะเข็บอะไรต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ มีการทำสีมาบ้างก็ไม่เป็นไรดีนะครับ
อ๋อก็พอดี
มีสายเข้ามานะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้คุยกับลูกค้านะครับที่โทรเข้ามาสนใจติดต่อคันนี้นะครับ ก็พอดีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้บอกได้การันตีว่าสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ วันนี้ก็จะพาดูห้องเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย วันนี้ฝนจะตกนะครับ ฝนจะตกก็เลย อันนั้นนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ให้ดูนะครับ คันนี้นะครับห้องเครื่องสวยมากนะครับน้ำมันบงน้ำมันเบรกนะครับทุกอย่างรอยเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมนะครับสภาพสวยจริงนะครับน็อตฝาไม่ขยับนะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนี่คือการันตีได้ว่ารถนี้คือฝาเดิมแน่นอนไม่มีการชนด้านหน้าแน่นอนแผ่นกันความร้อนเขาลอกออกตัวเดิมงานเขาติดแผ่นใยกันแสงนะครับตัวนี้นะครับเดิมหมดเลยนะครับเดิมหมดเลยนะครับคานหน้านะครับเดิมหมดเลยนะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับสองห้าสี่หมายเลขคานตัวเดิมนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับภาษีแผ่นเพจปีสิบสองแท้นะครับทุกอย่างนะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะครับซุ้มด้านในตัวเดิมนะครับทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องดีนะคันนี้ท่อแคสไม่มีแล้วนะเจ้าของเดิมเอาไปกินแล้วนะครับ <laughs> คือขายไปแล้วท่อแคสนะครับก็เป็นท่อธรรมดาท่อแต่งลงมานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีการทำให้นะครับก็จะไป ให้ลูกค้านะครับก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อท่ออะไรธรรมดาให้นะครับมันมีท่อเดิมอยู่นะครับท่อเดิมแต่ท่อแคสไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า เขาเอาไปแล้วนะครับข้อท่อนะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วใครอยากได้คันนี้นะโอ้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนดีกว่าว่าเครื่องนี้ อันนี้ท่อไอเสียมันหลุดตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมทำเครื่องนิ่งนะครับ เครื่องนิ่งดีมาก เครื่องสวยพัดลมแอร์น้ำมันหม้อน้ำต่างๆนะครับ ร้อยนะครับก็เมื่อนี้สายเข้ามาอีกครับโอ้ยโทรกันสวนสารเลยนะครับก็เดิมๆครับใครสนใจคันนี้ก็โทรหาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกนะครับรถก็ตามที่ผมรายงานนะครับลูกค้าก็มีการเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็สภาพโอเคเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับปีทำประตูนิดๆหน่อยๆนะครับก็คานนงคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมอะไรต่างๆเดิมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวขัดสีขัดเงานะครับแล้วก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับโทรหาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการคันนี้สวยจริงการันตีได้นะครับในราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับใครสนใจโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกแต่ถ้าเจอเงินดาวนะครับต้องดาวอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ห้า หกหมื่น ขึ้นไปนะครับ ใครสนใจประเภทเงินดาวหรือว่าเงินสดก็ได้ สองแสนสองหมื่น บาทจอดส่งถึงหน้าบ้านใครสนใจรีบๆโทรมา ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับอันนี้ผิดสีประตูนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับลูกค้าแต่อันอื่นเดิมๆนะครับสวยๆเลยคันนี้คันนี้สวยจริงการันตีได้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์การันตีให้ได้เครื่องดีคัสซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับใครสนใจเน้นโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการครับ